วันนี้เราจะมาทำนายดวงประจำสัปดาห์กันนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปของดวงชะตาชาวราศีพฤษภค่ะ นั่นก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ทราบว่าตนเองเป็นชาวลัคนาพฤษภก็สามารถตรวจสอบดวงชะตาในคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้มาเริ่มกันเลยนะคะ จับไพ่สิบใบมานะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นสุภาพสตรีนะ ยินดีไว้ก่อนล่วงหน้าได้เลยว่า ในสิบใบนี้ไพ่ตัวตนของคุณนะคะได้ Empress มานะคะ ได้ The Empress มาก็ไพ่ใบกลางตัวนี้แหละค่ะ และนอกจากนั้นนะยังมีการนั่งเก็บเงินเก็บทองอีกนะคะ ได้สี่เหรียญขึ้นมานะคะ ทั้งใบนี้นะคะสอง สองตัวนี้นะคะ บอกว่าเนี่ยเดือนนี้รอบสัปดาห์นี้นะคะ จะเริ่มเห็นลู่ทาง จะเริ่มแปลนวางแผนในการที่จะเก็บเงินเก็บทองแล้วนะคะ บางทีเนี่ยพยายามเก็บแหละไอ้ที่ผ่านๆมาเนี่ยเนี่ยเครียดมองดู มองดูถ้วย มองดูตนเอง มองดูถ้วยนะ ที่ผ่านๆมานะคะ ชาวพฤษภเครียดนิดนึงเกี่ยวกับ เรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องของการหมุนเงินที่ รู้สึกว่าจะแบบรับซ้ายจ่ายขวา เอ๊ะ แล้วเราจะหมุนทันไหม มันจะไปได้ดีไหมนะคะ ก็บอกได้เลยว่ารอบสัปดาห์นี้นะคะ คุณเรื่องของการใช้จ่ายคุณน่ะ คุณหมุนทัน ไม่ว่าจะหามาจากตรงไหนก็แล้วแต่แหละนะคะ เมื่อ Empress ขึ้น เมื่อสี่ สี่เหรียญขึ้นเป็นตัวช่วยนะคะ นั่นหมายถึงว่ามีเงินทองเข้ามาช่วย มีแล้วบางทีเนี่ย อาจจะต้อง ย้อนเข้าไปใช้ในเงินเก็บหรือสต็อกเงินเก็บตัวเองขึ้นมานะคะ เป็นก๊อกสองก๊อกสามอะไรก็ว่าไปนะ แล้วก็เสียดายเสียอกเสียใจเพราะว่าเป็นคนขี้งกอ่ะ ก็ไม่อยากที่จะใช้เงินเก็บที่ตัวเองมีหรือหรือหรือเงินที่คิดว่าจะเก็บเนี่ย ไม่อยากจะไปแตะต้องมันน่ะ แต่ใน ที่ผ่านๆมาน่ะ เสียไปเยอะไง เสียไปให้กับครอบครัวกับญาติผู้ใหญ่นั่นแหละนะคะ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว จบจากสัปดาห์นี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองมันก็จะฟื้นขึ้นของมันไปเองอะตามลำดับตามตาม action การกระทำอะไรต่างๆของคุณนะคะอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องการงานนะคะ คลิปนี้ดันพูดถึงเรื่องเงินซะก่อน เพราะว่าเห็นมาโชว์มาเด่นๆในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ทีนี้พูดถึงเรื่องการงานแล้วเนี่ยดีตรง ผู้ใหญ่นะ ตำแหน่งผู้ใหญ่เนี่ยมี Hierophant ขึ้นด้วยนะคะ หมายถึงว่าผู้ใหญ่มองเห็นอยู่ มองเห็นสิ่งต่างๆที่คุณทำนะ แล้วก็ให้ความยุติธรรมนะคะ ถ้าหากว่าใคร มีเรื่องที่มันติดขัดอยู่ในกระบวนการที่จะต้องพิพากษา ที่จะต้องตัดสินใจหรือเรื่องเนี่ยส่งไปขึ้นไปถึงผู้ใหญ่แล้วนะคะอาจจะได้รับการประเมินอะไรต่างๆเขาก็บอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะตัดสินอย่างเป็นธรรมนะคะ Hierophant เป็นไพ่พระสังฆราชนะคะอีกในหนึ่งนะคะอีกในหนึ่งก็คือผู้ใหญ่ที่มองไม่เห็นไม่ปรากฏตัวตนนั่นเองเป็นยังไงผู้ใหญ่ที่มองไม่เห็นหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภาพนี้เหมาะกับ สมเด็จโต หลวงปู่ทวดนะคะพระสังฆราชนะคะพระสังฆราชที่พระที่เขาเรียกว่ามีบุญหนักศักย์ใหญ่นะคะหรือถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่เรารู้จักก็บุญหนักศักย์ใหญ่แหละเหมือนเหมือนกันนะคะ หลายๆคน อาจจะได้ โยกย้าย ที่ทำงานเปลี่ยนที่ทำงานนะคะแล้วได้เปลี่ยนหัวหน้าเปลี่ยนเจ้านายอ่าก็เข้าเกณฑ์เหมือนกันแต่หลายๆคนเนี่ยเป็นตอนที่แบบเปลี่ยนสภาวะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งหรืออีกท่านหนึ่งเข้ามาดูแลแบบนี้ก็ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศชายนะคะอันนี้ก็เอาแล้วแต่จะตีความกันหรือว่าเราอาจจะได้ไปไหว้ใครไปสักการะใครเราได้รับพลังงานสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นได้นะคะอันนี้ของชาวพฤษภเองเนี่ย เขาบอกว่าพอเวลา ขอพรไปแล้วนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเภทนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ใหญ่เพศชายเนี่ยนะคะ จะได้รับพรเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะแล้วก็ทำให้คุณรอดพ้นวิกฤตถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าชีวิตตนเองมีวิกฤตเรื่องเงินเงินทองทองอยู่ให้ขอพรนะคะกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศชายนะคะ ถ้านึกไม่ออกจริงๆสมเด็จโตค่ะก็สวดมนต์ค่ะสวดชินบัญชรไม่อยากไปไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนแล้วไปที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ไหม สวดไปแล้วจุดธูปไหว้ไปแล้วจะถึงไหมมานั่งสวดมนต์ที่บ้านทำให้ประจำสม่ำเสมอนะก็จะเห็นอานิสงส์นะคะของการสวดมนต์ของการภาวนาจะได้เป็นกำลังจิตกำลังใจนะคะในการทำมาหากินต่อไปนะคะเอาล่ะต่อมาก็มาพูดถึง เรื่องความรักบ้างนะคะเข้าเรื่องความรักว่า พอ The Fool ขึ้นนะคะเวลาไพ่ความรักถ้าดูจะจะดูเต็มเต็มที่เลยเนี่ยก็จะดูไพ่ใบนี้นะ The Fool ขึ้นมาเนี่ยในตำแหน่งของความรักคู่ครองนะคะตรงนี้เนี่ยคุณไม่ได้ยึดติดอะไรกับคู่ครองมากนะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้เครียดอะไรมากเหมือนที่ผ่านๆมานะคะ หลายๆคู่หลายๆคนเปลี่ยนจากความรักแบบ ความรักแบบอะไรนะเขาเรียก ตกหลุมรักในรักครั้งแรกแบบพรหมลิขิตรักอะไรแบบนี้นะคะ จะเปลี่ยนจากความความหวือหวารันจวนใจ ดึงดูดกันอย่างมากมายอะไรพวกนี้เปลี่ยนไปเป็นมิตรภาพนะคะพัฒนาไปในด้านที่ว่ากลายไปเป็นมิตรภาพดีๆแทนนะแล้วก็ให้อิสระต่อกันและหลายๆคู่นะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็จะได้เดินทางนะคะไปเที่ยวท่องเที่ยวร่วมกันกับคนรักนะคะทีนี้คนโสดสำหรับคนโสดเนี่ยช่วงสัปดาห์นี้ยังหวงและห่วงความโสดอยู่ ความรักของคุณไม่แน่ชัดนะคะและคุณก็ยังอิสระกับ สิ่งดีๆประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามานะคะทีนี้เนี่ยจะบอกว่า มีความรักเข้ามาไหมมันก็ไม่ได้แห้งแล้งนะเพราะมีหนึ่งถ้วยขึ้นหนึ่งถ้วยเป็นได้ทั้งข่าวดีที่ทำให้ชื่นบานชื่นอกชื่นใจนะคะหรือการได้รับสัปดาห์นี้จะได้รับแมสเสจหรือข้อความดีๆนะคะจากคนที่คุณหมายปองอยู่นั่นเองจะทำให้ชีวิตชื่นบานขึ้นนะคะอ่าทีนี้ต่อมามาจนถึงเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะดูเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรหนักหนาแต่ว่า Empress ขึ้นก็น่าจะเหมือนกับคลิปที่แล้วมั้งเนี่ยคลิปที่แล้วเตือนชาวพฤษภไปนะคะว่าให้ระวังเรื่องของอาหารการกินจะทำให้อ้วนนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะคะถ้าในรอบสัปดาห์นี้ Empress ก็ยังติดตามคุณมาเป็นเงานะคะยั้งปากยั้งใจบ้างนะคะเพื่อที่ว่า จะได้เรื่องของของหวานเรื่องของอาหารที่มีไขมันสูงนะคะเพื่อที่ว่าร่างกายจะได้ดีขึ้นกว่านี้นะคะคุณมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี ถ้าถ้ามีปัญหาเรื่องของน้ำหนักถ้าเกิดว่าในในเจ้าชะตาบางคนนะคะที่มีน้ำหนักเกินน้ำหนักมากอยู่แล้วนะคะแล้วไม่ควบคุมเรื่องของอาหารการกินระวังจะต้องแอดมิดนะเพราะโภชนาการที่ไม่ดีของคุณเองอะนะคะจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าบทสุดท้ายแล้วเนี่ยในสัปดาห์นี้คุณจะต้อง อาจจะอาจจะปวดมากถึงขนาดว่ามีเกณฑ์ว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินเหินไม่ถนัดนะหรืออาจจะต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลเลยเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการของคุณเองนะคะอันนี้เตือนเอาไว้เรื่องสุขภาพนะคะหลักๆก็ไม่มีอะไรละทั่วๆไปนะคะจะ เรียกว่ามี ถ้าถามหาว่ามีคนที่จะมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องเงินเงินทองทองไหมคุณต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนอย่างน้อยๆเนี่ยในเรื่องเงินเก็บอย่างที่บอกว่าก๊อกสองก๊อกสามของคุณต้องไขออกมาใช้ก่อนนะคะแล้วไปขอความช่วยเหลือใครนะเขาจึงจะช่วยคือเวลาที่เขาช่วยเนี่ยคุณจะได้มาเป็นแรงกายแรงใจซะมากกว่านะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของเงินทองอะไรเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ได้มาเป็นเรื่องเงินทองโดยตรงไพ่เงินไม่ค่อยสวยนะสำหรับราศีพฤษภอย่างไรก็ดีพอที่จะเอาตัวรอดได้นะคะแล้วก็อาจจะได้ย้ายที่อยู่ได้เดินทางไกลนะคะมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่มีเกณฑ์เดินทางไกลด้วยก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยนะคะเปลี่ยนแล้วย้ายแล้วย้ายที่อยู่ที่หลับที่นอนแล้วจึงจะดีนะคะบางทีบอกว่าก็สงกรานต์ย้ายไปแล้วทีนึงนะคะแต่ว่าทีนี้เราดูในในรอบนี้ในรอบสัปดาห์ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะคะเปลี่ยนซะอีกทีย้ายซะอีกทีไม่มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปไหนเลยขอให้กลับฟูกกลับที่นอนนะคะแก้เคล็ดไปนิดหน่อยนะคะแล้วก็ สวดมนต์นะคะสวดมนต์ช่วยได้ดีกว่าดีกว่าเรื่องแก้เคล็ดจุกจิกนะสวดมนต์ก็สวดอะไรสวดคาถาชินบัญชรนะอันนี้พูดตามหน้าไพ่นะคะว่าแนะนำให้สวดคาถาชินบัญชรแล้วคุณจะได้สลับเปลี่ยนสภาวะแบบเนี้ยอย่างเนี้ยนะคะในไพ่นะคะเรื่องร้ายๆจะได้ถ่ายเทออกไปแล้วก็มีเรื่องดีๆหมุนเข้ามานะคะเอาล่ะหมดแล้วนะคะกับดวงชะตาของชาวพฤษภนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจกดไลค์กด Subscribe ไว้ติดตามที่ Channel ตำหนักดวงนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมาดูดวงชะตากันส่วนตัวนะคะติดต่อมาได้นะคะทั้งที่เพจทิพวารีราชินีพระจันทร์แล้วก็ที่ ไลน์ค่ะ ไอ ดี ไลน์ Emmy Beauty นะคะสำหรับคลิปนี้ลาชาวพฤษภไปก่อนขอให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ